คนหน่อยแล้ว ใครโบกเยอะขอให้ถูกหวยเยอะ เอาโบกกันใหญ่เลยนะครับทีนี้ ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วเมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอได้ขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักดวงก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอได้ขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจฉันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจฉันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเธอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณฮะ น่ารักมากเลยช่วยกันร้องดีมากขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะ ดื่มนานไม่ได้เดี๋ยวเวลาหมด นี่เมื่อวานได้ข่าวว่าอีออนเนี่ยก็คือเหมือนพูดไม่พอเนาะจริงๆชื่อเขานะครับ อีออนเนี่ยคือเขาเอาหน้ากากทุเรียนมาใช่ไหมฮะ ใครนะฮะ เขาเป็นผู้ชายไหมนะ สรุปเขาเป็นใคร อ่ะเป็นอ้าว มุกนี้เล่นไม่ได้เหรอ นี่ก็คิดมาจากบ้านแล้วนะว่าดีแล้ว พี่ทอมนะฮะพี่ทอม room 39 นะครับ สำเนียงได้นะครับ หน้าตาก็ได้ด้วยนะครับ ตอนเกิดที่ลอนดอนนะครับ เป็นทั้งลอนแล้วก็เป็นทั้งดอนเลยนะครับตอนเกิดนะครับอ่ะ ก็นะครับก็หน้ากากทุเรียนของเรามานะครับวันนี้ก็จริงๆเขาจะเอาหน้ากากจิงโจ้มานะครับแต่ว่าเขาไม่ว่างนะครับ ก็เลยได้ริทมาแทน เป็นตัวสำรองไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ก็ มี หน้ากากทุเรียนร้องไปแล้วนะครับเมื่อวานวันนี้ก็เลย หน้ากากจริงใจนะครับที่กับมาแทนกับหน้ากากจิงโจ้นะครับก็ นำเพลงของหน้ากากจิงโจ้มาร้องแล้วกันนะครับ อะไรนะเปิดเนื้อกันเหรอ รู้ได้ไงว่าจะร้องเพลงอะไร โอ้รู้ด้วยแฟนคลับริทรู้ใจทุกอย่างนะครับ จริงๆไม่ใช่เขาเก่งหรอกนะฮะริทร้องเพลงอยู่ไม่กี่เพลงนะครับแต่ละงานสลับกันไปนะฮะ อ่ะนะครับก็ ไปร้องเพลงนี้กันนะครับไม่มีใครรู้ครับ